ตอนนี้เลยนะครับ มีเทคโนโลยีใหม่ที่กำลังจะเข้ามาเปลี่ยนวิธีการทำงานของนักพัฒนาซอฟต์แวร์แบบพลิกวงการเลยทีเดียว นั่นก็คือเจ้าบอทเขียนโค้ด AI หรือที่เราเรียกกันว่าผู้ช่วยโปรแกรมเมอร์ AI นี่แหละครับ ซึ่งบอกเลยว่ามันกำลังจะกลายเป็นเครื่องมือชิ้นสำคัญมากๆ ของคนในวงการนี้เลย ใช่เลยครับ ฟังไม่ผิดหรอก เพราะว่าคู่หูคนใหม่ที่จะมานั่งเขียนโค้ดข้างๆ เราเนี่ย อาจจะไม่ใช่เพื่อนร่วมทีมที่เป็นมนุษย์อีกต่อไป แต่กลายเป็นปัญญาประดิษฐ์ที่ฉลาดสุดๆ มาทำหน้าที่แทน เอาละครับ ในตอนนี้เราจะมาเจาะลึกไปพร้อม ๆ กันเลยว่า ไอ้เจ้าเครื่องมือที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ทำงานยังไง แล้วมันกำลังจะเปลี่ยนโฉมหน้าวงการพัฒนาซอฟต์แวร์ของเราไปในทิศทางไหน ถ้าจะให้อธิบายแบบง่ายๆเลยนะครับ บอทเขียนโค้ด AI เนี่ยมันก็เหมือนกับผู้ช่วยส่วนตัวที่ฉลาดมากๆเลย มันใช้เทคโนโลยีล้ำๆอย่าง Machine Learning เพื่อทำความเข้าใจคำสั่งของเราที่เป็นภาษาคนธรรมดาธรรมดานี่แหละ แล้วมันก็จะช่วยเราทำงานได้สารพัดเลย ตั้งแต่การเขียนโค้ดที่มันซับซ้อน ไปจนถึงการช่วยหาข้อผิดพลาดเล็ก ๆ น้อยๆเนี่ยโค้ดของเรา ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับว่าบอทพวกนี้เนี่ยทำหน้าที่เหมือนเป็นล่ามแปลภาษาที่เก่งมากๆเลย คือมันสามารถเปลี่ยนคำพูดหรือภาษาเขียนธรรมดาธรรมดาของเรา ให้กลายเป็นโค้ดในภาษาโปรแกรมต่างๆ ที่คอมพิวเตอร์เข้าใจได้ในพริบตาเดียว แล้วอะไรแหละที่ทำให้เครื่องมือพวกนี้มันฮิตระเบิดขนาดนี้ คือหัวใจสำคัญของมันเลยก็คือคำมั่นสัญญาที่จะมาปฏิวัติประสิทธิภาพการทำงานของเรานี่แหละครับ ลองนึกดูสิครับว่าเราจะทำงานได้เร็วขึ้นขนาดไหน ตรวจจับข้อผิดพลาดได้คมขึ้นยังไง หรือแม้แต่ใช้ AI มาช่วย upskill ใหม่ๆ ให้ตัวเอง นี่แหละครับคือเหตุผลที่นักพัฒนาทั่วโลก ถึงได้หันมาสนใจกันยกใหญ่ พอของมันดีแบบนี้แน่นอนว่าบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ก็ต้องกระโดดเข้ามาในสนามนี้ด้วยกันทั้งนั้นแหละครับ แล้วใครเป็นใครกันบ้างล่ะที่เป็นผู้เล่นหลักๆ ในตลาดตอนนี้ เราไปดูกันเลย โอ้ตัวเลขนี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับ นี่คือส่วนแบ่งตลาดของเจ้าตลาดคนปัจจุบันอย่าง GitHub Copilot ครับ จากงานวิจัยเนี่ยเขาพบว่ามีนักพัฒนาใช้งานเจ้าตัวนี้อยู่ระหว่าง สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว เรียกว่าเกือบครึ่งวงการเลยนะนั่น โอเค เรามาเจาะลึกตารางนี้กันหน่อยดีกว่า จะเห็นเลยนะครับว่าแต่ละเจ้าก็มีไม้เด็ดไม่เหมือนกันเลย อย่าง GitHub Copilot เนี่ยก็จะเด่นเรื่องการทำงานร่วมกับโปรแกรมเขียนโค้ดยอดนิยมได้อย่างราบรื่นสุดๆ ในขณะที่ Tabnine ก็จะชูจุดเด่นเรื่องความเป็นส่วนตัว ส่วนฝั่ง Amazon CodeWhisperer ก็จะเน้นการทำงานร่วมกับบริการของ AWS แล้วก็มีฟีเจอร์สแกนความปลอดภัยแถมมาให้ด้วย เรื่องทฤษฎีก็ส่วนหนึ่งนะครับ แต่ที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นก็คือ และในโลกความเป็นจริงล่ะ คนที่เขาใช้งานจริง ๆ เนี่ยเขาเอาเครื่องมือพวกนี้ไปใช้ทำอะไรกันบ้าง และนี่แหละครับ คือตัวอย่างที่ชัดเจนมาก กรณีการใช้งานหลักๆ ของนักพัฒนาส่วนใหญ่เลยก็คือการใช้ AI มาช่วยเขียนโค้ดในส่วนที่มันซ้ำๆซากๆ หรือที่เรียกกันว่า boilerplate code นั่นแหละครับ ซึ่งมันช่วยประหยัดเวลาแล้วก็ลดความน่าเบื่อไปได้เยอะเลยทีเดียว แล้วนักพัฒนาเขาก็ฉลาดนะครับ ไม่ได้ใช้กันแบบทื่อๆ อย่างเดียว แต่เริ่มมีกลยุทธ์ที่ซับซ้อนขึ้น อย่างเช่นการผสมเครื่องมือหลาย ๆ ตัวเข้าด้วยกัน หรือแม้กระทั่งการเขียนคอมเมนต์ในโค้ดเพื่อใช้เป็นเหมือนคำสั่งให้ AI สร้างผลลัพธ์ที่ตรงใจเรามากขึ้นยิ่งขึ้น บางคนถึงขั้นรันโมเดล AI บนเครื่องของตัวเองไปเลย เพื่อความเป็นส่วนตัวแบบสุด ๆ แต่แน่นอนครับว่าเหรียญมันก็มี สอง ด้านเสมอ เทคโนโลยีนี้ก็เหมือนกัน มันไม่ได้มีแต่ข้อดีอย่างเดียว ซึ่งก็นำเรามาสู่ประเด็นถกเถียงที่สำคัญมากๆในวงการตอนนี้เลย เราลองมาดูข้อถกเถียงนี้ผ่านงานพื้นฐานอย่างหนึ่งของนักพัฒนากันดีกว่าครับ นั่นก็คือการเขียน Unit Test ซึ่งมันก็คือการสร้างโปรแกรมเล็กๆ ขึ้นมาเพื่อทดสอบว่าโค้ดที่เราเขียนไปเนี่ยมันทำงานได้ถูกต้องตามที่เราคาดหวังไว้จริง ๆ หรือเปล่า คือถ้ามองในแง่ดีเนี่ย โอ้โห มันช่วยประหยัดเวลาในการสร้างข้อมูลจำลองที่น่าเบื่อไปได้เยอะมากเลยครับ แต่อีกด้านหนึ่งหลายคนก็กังวลว่า ถ้าโค้ดเดิมของเรามันมีบั๊กอยู่แล้วล่ะ AI ก็อาจจะเขียน test ที่มันผ่านฉลุย ทั้งๆที่โค้ดมันผิด แบบนี้มันก็อาจจะทำให้เรารู้สึกปลอดภัยแบบผิดๆ แล้วก็ไปทำลายหลักการพัฒนาซอฟต์แวร์ที่ดีได้เลย ดังนั้นประเด็นมันก็เลยขยับจากแค่เรื่องคุณภาพของโค้ดไปสู่ความกลัวในระดับบุคคลเลยครับ นั่นก็คือความเสี่ยงที่ว่าทักษะการเขียนโค้ดของเราเองจะถดถอยลงหรือเปล่า เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่ความกลัวส่วนตัวนะครับ แต่มันนำไปสู่คำถามที่ใหญ่ขึ้นไปอีกว่า แล้วในอนาคตอะไรคือคำนิยามของคำว่านักพัฒนาอาวุโสกันแน่ และนี่แหละครับคือเสียงสะท้อนที่แสดงให้เห็นถึงผลกระทบทางจิตใจที่นักพัฒนาบางคนรู้สึกจริง ๆ มันทำให้เกิดความกังวลว่าเรากำลังพึ่งพาเครื่องมือที่ทรงพลังเหล่านี้มากเกินไปหรือเปล่า จนมันกลายเป็นเหมือนไม้ค้ำยันที่ทำให้เราไม่ยอมเดินด้วยขาของตัวเอง พอมีความกังวลเหล่านี้เกิดขึ้น แล้วอนาคตของเทคโนโลยีนี้จะเป็นยังไงต่อไปล่ะ เราลองมาดูเส้นทางและความท้าทายที่รออยู่ข้างหน้ากันดีกว่าครับ ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยงานวิจัยต่างๆ ก็จะมุ่งเน้นไปที่การทำให้เครื่องมือพวกนี้มันแม่นยำขึ้น เชื่อถือได้มากขึ้น แล้วก็ต้องปรับแต่งให้เข้ากับงานเฉพาะทางได้ดียิ่งขึ้นด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องการจัดการด้านความปลอดภัย และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือการศึกษาว่าจะทำยังไงให้ AI เป็นผู้ช่วยที่ทำงานร่วมกับมนุษย์ได้ดีที่สุด ไม่ใช่มาแทนที่กัน สุดท้ายนี้มันก็ทิ้งคำถามใหญ่เบ้อเริ่มไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยบทบาทของนักพัฒนาจะเปลี่ยนไปหรือเปล่า จากคนที่ลงมือเขียนโค้ดเองทุกบรรทัด จะกลายเป็นแค่คนที่ควบคุมดูแลให้ AI ทำงานแทนหรือเปล่า นี่คือคำถามสำคัญที่จะกำหนดทิศทางของวงการนี้ต่อไปอีกหลายปีข้างหน้าเลยครับ